ผู้ชมดูเรื่องนี้ค่ะจากการเขม่นกันสุดท้ายบานปลายนะคะคือมีรุ่นพี่เขาฉุนรุ่นน้องอธิบายให้เข้าใจง่ายรุ่นพี่ชื่อวันชัยเขาก็ฉุนรุ่นน้องชื่อในนิวนิวเนี่ยมากล่าวหาว่าวันชัยเนี่ยทำรถจักรยานยนต์ของแม่นิวพัง
อืม อ่า
วันชัยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำแต่นิวไม่จบสักทีไงสุดท้ายวันชัยเขาฉุนก็เลยลงไม้ลงมือกับนายนิวนะคะเรียกว่านอนจมกองเลือดคนที่เห็นเนี่ยโหสงสารนายนิวเป็นอย่างมากเลยนะคะก็พากันช่วยเหลือคนเจ็บแล้วสุดท้ายเรื่องนี้มันเป็นอะไรยังไงเนี่ยคุณผู้ชมไปดูกันแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
อืม
น้องมันจะวูบแล้ว เพราะน้องมันจะไม่ไหวแล้วเนี่ย น้องนอนไหม นอนนอนไหมลูกนอนนอนลงก่อนเผื่อหายเย็นก่อนนอนเอานอนลงนอนลง
อ่าก็ถึงขั้นต้องต้องต้องเซ็นเซอร์กันไว้แบบนี้ค่ะเพราะว่าโหหนักนะคะเลือด
ต้องย้อมสีด้วยนะเพราะว่าจริงๆมันคือแบบนะ
ใช่ หนักค่ะหนักหนักเลยนะคะเหตุการณ์นี้ชาวบ้านต้องเข้าไปช่วยกันนะคะ
ครับ
ในนิวอายุสิบหกปีสาหัสจมกองเลือดกันอยู่นะคะก็มีการประสานรถกู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าถูกรุ่นพี่ก็คือนายวันชัยอายุยี่สิบสองปีชักมีดแทงชายโครงสองแผลแล้วก็มีเข้าที่ใบหน้าด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งในย่านปากเกร็ดนนทบุรีนอกจากนี้วงจรปิดก็จับภาพขณะคนก่อเหตุเขาตะโกนด่าคนเจ็บเสียงดังเนาะ วันชัยเขาตะโกนด่าในนิวแล้วก็วิ่งไล่แทงจนทำให้ลูกค้าในร้านส้มตำพากันแตกตื่นค่ะวิ่งหนีออกจากร้านกันไปด้วย ผู้ก่อเหตุเขาก็วิ่งตามคนเจ็บเข้าไปในตึกแล้วไม่นานเดินกลับออกมาแล้วหลบหนีไปนะคะส่วนในนิวตอนแรกเนี่ยอาการสาหัสปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องเศร้านะคุณผู้ชม เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมานะคะคล้อยหลังไม่ถึงสองชั่วโมงตำรวจสภ.ปากเกร็ดตามจับนายวันชัยคนก่อเหตุได้ที่ห้องพักพร้อมของกลางก็คือมีใบมีดที่หักหนึ่งเล่มมีไขควงมีครีมปากจิ้งจกด้วยวันชัยเขาก็เล่าว่าตัวเขากับนายนิวเนี่ยคบกันเป็นเพื่อนกันมาหลายปีก่อนเกิดเหตุในคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมตัวเขากับนายนิวก็ไปนั่งตกปลาด้วยกันอยู่ๆนายนิวมากล่าวหาว่าเขาเนี่ยไปสตาร์ทรถเครื่อง รถจักรยานยนต์ของแม่ในนิวเล่นก็ทำให้คันสตาร์ทรถมันพัง ในวันชัยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำก็เลยกลายเป็นมีปากเสียงกันรุนแรงแล้วก็วันนั้นเนี่ยมันเหมือนจบกันแค่ว่ามีปากเสียงเพราะว่าก็แยกย้ายไปจนกระทั่งวันเกิดเหตุเขาบอกว่าอันนี้เขาอ้างว่าวันชัยเขากำลังถือมีดจะไปคืนเพื่อนไปปะ เจอหน้ากับนายนิวพอดีแล้วนายนิวดันตะโกนด่าอีก และกล่าวหาไม่หยุดว่าทำรถแม่ของเขาพังอยู่นั่นแหละก็เลยตัดสินใจใช้มีดแทงระบายแค้นและที่ผ่านมาวันชัยเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกนายนิวกลั่นแกล้งตลอด อะไรบ้างที่เขาเจอเขาบอกว่าเขาโดนทั้งจุดไฟแช็กเผาหัวมีทั้งแบบถุยน้ำลายใส่หน้าทำให้เกิดเป็นความแค้นสะสมค่ะ
แกล้งผมตลอดเลยพี่ทุกเวลาเลยพี่ แกล้งผมตลอดตลอด ทุกเวลาพี่ ผมผม ผมก็เก็บกดได้ปุ๊บเมื่อไหร่นั่นแหละ ผมใส่อย่างเดียวเลยแทงเลยสองสองแผล
อะไรก็ตามเราย้ำเตือนกันเสมอนะคะว่าคอมเมนต์กันมาหรือโดนอะไรมาก็แล้วแต่ให้ให้กฎหมายจัดการ
อืม
อย่ามาจัดการกันเองแบบนี้สุดท้ายแล้วคือมันไม่มีใครได้อะไรเลย
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ